สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่SuchiRa Tarot นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอ่านเป็น หัวข้อมันไม่มีหัวข้อหรอก ก็เป็นการอ่านแบบกลางเดือนเนาะกลางเดือนหรือว่า mid month นะคะ เป็นรอบสัปดาห์หรือช่วงนี้ก็ได้เนาะที่คุณรู้สึกว่าเออคุณอยากจะ อัปเดต energy ใหม่ๆเนาะก็มาเป็นคลิปสั้นๆ คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเปิดเป็นพลังงานของคุณพลังงานของเขาเหมือนเดิม แล้วก็เปิดเป็นไพ่10ใบอ่านเรื่องราวที่อัปเดตกันอยู่นะเดือนนี้นะคะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดูเหมือนว่าใครคุณอะ เหมือนจะอยู่ในโหมดของ Hermit เนาะมีการเงียบกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มีการควบคุมเนาะควบคุม energy ควบคุมดูแลตัวเองนะคะ หรือประคับประคองความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ จากที่คุณแบบรู้สึกว่ามันยากๆช่วงนี้เออคุณก็เหมือนกับแบบประคับประคองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็น energy ของการอยู่คนเดียวได้นะพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็balance ตัวเองได้ดีเนาะต่อให้ไม่ได้คุยกันหรือต่อให้ไม่ได้เจอกัน คุณก็รู้สึกว่า เออ มันก็โอเคนะ มันก็พออยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าตัวคุณเนาะก็ยังสนใจหรือว่า ยังมองหาเขาอยู่ไหมตัวคุณเองก็ยังมีความสนใจสนอกสนใจในเรื่องของเขาอยู่นะคะ อาจจะมีการส่องกันเกิดขึ้นในโซเชียลเนาะหรือว่ามีการอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของกันและกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคุณ พยายามอยู่ในโหมดที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ควบคุมตัวเองได้ดีนะคะ แม้กระทั่งความรู้สึกเนาะความรู้สึกนึกคิดโอเคละอาจจะมีการส่องการมองบ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะเพื่อที่จะได้รู้แล้วก็อัปเดต แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณอะก็โอเคอะ I'm fine เนาะ to be alone นะคะ อยู่คนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ย energy ค่อนข้างดีนะคะ โอเค ไหนมาดูกันซิว่าแล้ว energy ของเขานะคะ คนนั้นอะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เหมือนเขาไม่โอที่จะให้ดู มาดูกันซิว่าแล้ว energy ของเขานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ energy ของเขาเนาะ โอ้มีแต่เรื่องเงินอะ เหมือนติดขัดเรื่องเงินอยู่นะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์รักซ้อนเกิดขึ้นด้วยนะคะ โอเค หลักๆเลยเนี่ยเหมือนตัวเขาเนาะมีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหมุนเงินนะหรือมีปัญหากับเจ้านายในที่ทำงานนะคะ คนที่จ่ายเงินเขาอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นเรื่องของมันโยงไปถึงเรื่องความสัมพันธ์รักสามเศร้าได้ด้วยเนาะ ถ้าไม่รักสามเศร้าก็อาจจะเป็นมือที่สามนะคะ ที่เข้ามาทำให้การงานการเงินเนี่ยมันติดขัด เหมือนกับเขาไปจับได้เนาะว่าใคร หรืออะไรสักอย่างที่มันแอบซ่อน หรือลับหลังเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามัน สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้อะมันไม่เป็นไป อย่างที่เขาอยากให้มันเป็นเนาะ มันไม่ turn to the fortune นะคะ มันแบบว่า the fortune ไม่ moving อ่ะ เออ ไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการอะไรเงี้ย เออ ในรอบนี้เนาะ ก็เป็นวันตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนพอดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการอ่าน <laughs> ในช่วงตรุษจีนแล้วกันนะ เออ แล้วก็ลูกลาวนี่แหละ เราก็อยากอ่าน ก็ถือว่าเป็นเทศกาล โอเค ไหนมาดูกันซิว่าแล้วพลังงานนะคะ energy ของคุณ energy ของเขา พลังงานในช่วงนี้จะให้ไพ่อ่านออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ Energy หลักๆนะคะ ที่เรา ที่ได้เนาะ มันเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ The Tower กลับหัว เป็น The Fool ด้วยเนาะ มี The Hangman ด้วยนะคะ มันเหมือนมีการรออะไรสักอย่าง เรื่องนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้ มันเป็นเหมือนกับว่ามีการจบกันไปโดยกระทันหันมาแล้ว แล้วคราวนี้มันเหมือนกับ มีการจับได้เนาะว่ามีคนใดคนหนึ่งนะคะทำอะไรลับหลังเนาะ มีการโกหกก็ได้นะคะ มีการหลอกลวงกันก็ได้เนาะ แต่มันก็ยังมีเรื่องของการเงินขึ้นมาอยู่นะ เออ ในเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย มีคนหนึ่งเนาะเหมือนกับว่า มีแผนนะคะ ที่จะเดินทางก็ได้นะคะ เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เป็นการเดินทางเนาะ วางแผนอยู่ว่าจะต้องเดินทางไกลอะไรเงี้ย เพื่อที่แบบว่า เออ อยากออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าไม่กลัวที่จะเดินไป แต่ว่าแผนเนี้ยมันยังชะงักอยู่ แล้วก็มีการที่แบบว่ารอดูก่อนนะคะ รอดูต้นทางก่อนว่าควรจะไปดีไหมอะไรเงี้ย อาจจะเป็นการเดินทางไกลก็ได้นะคะ เดินทางไปทำงานนะคะ เพราะว่าเหมือนการเงินอะมันจะไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ <coughs> เหมือนกับว่า ยังต้องมีการแบบว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้นะคะ เป็น Queen of Cup เนาะเป็นคนที่ยังมองความสัมพันธ์นี้อยู่เลย ยังห่วงแหนในความสัมพันธ์เนาะยังไม่อยากปล่อยไปนะคะ เพราะว่ามองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่เบ่งบานสดใสนะคะ เหมือนเด็กเนาะเหมือนเด็กที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมา concern ในเรื่องของการเงินเนี่ย เออ มันก็ต้องยอมถอยออกมาอะไรเงี้ย หรืออาจจะมีการโกหกกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงิน การแบบว่าประคับประคองก็ได้ เออ มันเป็นคนหนึ่งอะเป็นไพ่สองเหรียญ คนหนึ่งเป็นไพ่สองไม้เท้า มองว่าอีกคนหนึ่งอะมีการตัดสินใจเนาะที่จะเดินไปข้างหน้า เพื่อที่จะไปหาอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง เป็นการเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานเนาะ เออแต่ว่าเหมือนกับเขาเนี่ยก็ยังรอดูเหตุการณ์ รอดูเหตุการณ์อยู่ว่าจะเป็นยังไง ควรไปไหม ควรไปต่อไหมอะไรเงี้ย แต่ถามว่าใจพร้อมที่จะไปไหม ก็พร้อมนะคะ และก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของการแบบยังเขาเรียกอะไร ยังหมุนกับเรื่องของการเงินอยู่เลยอะไรเงี้ย เออ ยังแบบใช้เวลาในการที่จะแบบว่าดูแลจัดการเนาะในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย มันเลยแบบว่าทำให้ฝั่งเนี้ย ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เรื่องความรักก็เป็นห่วงแหละ เออ แต่มีเวลาก็คือคิดถึง นึกถึงอะไรเงี้ยค่ะ Energy ตรงกลางเนาะ เป็น energy ร่วมกันนะคะ มันจะมีการพูดกันไม่หมด มันจะมีเรื่องของการพูดโกหกกันอยู่ เออ เดี๋ยวมันก็จะสว่าง เดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้นมา เพราะมันจะ concern ไปในเรื่องของสิ่งที่มันเคยจบไป แล้วคราวนี้มันจะผุดขึ้นมาใหม่ เรื่องที่มันเคยจบขึ้นไปอะค่ะ แต่ว่าการผุดขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้นะ เออ มันจะนำพาซึ่งสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะ ให้มันเป็นทำนองคลองธรรม เออ ถูกต้อง ถูกทำนองคลองธรรมมากขึ้น เออ ความจริงมันจะปรากฏเนาะ แล้วก็มันจะเข้าไปสู่จุดที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตามจารีตประเพณีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นความรู้สึกนึกคิดของอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะ ฝั่งที่แบบว่ามีความรัก มีความคิดถึงให้ ฝั่งเนี้ย อาจจะนึกถึงนะคะ ในเรื่องของอนาคตเนาะ อยากจะมีการสานสัมพันธ์เนาะ ให้มันแบบว่าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ถึงกับเป็นขั้นที่แบบว่าต้องเข้าร่วมพิธีอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะยังไม่ได้พร้อมที่จะไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยมีการปฏิเสธนะคะ ที่จะแบบว่าไปข้างหน้า ก็เลยเหมือนกับว่ายังรออยู่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวกลัวพัดลมเสียงมันเข้า
เสียงอะไร
พัดลม
ไม่เป็นไร เมื่อกี้เอลิก็เปิดอยู่ไม่อาบเหอะ ไม่เป็นไรลูก โอเค เรามากันต่อค่ะ แล้วคราวนี้เนาะมันก็เป็นไพ่ปิดจบอีก2ใบนะคะ มันก็เลยเนาะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย อาจจะต้องรอดูกันไปก่อน อีกคนก็เข้าไปอยู่ในโหมด Hermit นะคะ ส่วนอีกคนก็ defensive เนาะ เหมือนเป็นการปิดกั้นเนาะปิดกั้น contact ก็ได้ บล็อกกันก็ได้นะคะ หรือบล็อกทางด้านของความรู้สึกก็ได้เนาะ เพราะคนทั้งคู่อ่ะมีสิ่งที่จะต้องทำ อีกคนนึงเป็นสองเหรียญ อีกคนนึงเป็นสองไม้ คนนึงกำลังวุ่นวายกับเรื่องของการเงิน วุ่นวายกับเรื่องของชีวิตประจำวัน ส่วนอีกคนนึงก็วุ่นวายในเรื่องของการตัดสินใจ การที่จะเดินทาง การที่จะไปข้างหน้ากับชีวิตอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ต่างคนนะคะ ต่างแยกย้ายกันไป อีกคนนึงก็ไปเป็น เหมือนกับสร้างกำแพงขึ้นมา ปกป้องตัวเองเนาะ ความรู้สึกก็มีแหละ แต่ว่าก็พยายามปกปิดปกป้องไม่ให้สิ่งภายนอกมารบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็ปิดตัวเองเงียบหายไปเลย ไปอยู่ในถ้ำเป็นอย่างนั้นไปนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรนะ แนวโน้มเนาะ แนวโน้มในความสัมพันธ์ของเดือนนี่แหละ ไม่ใช่เดือนสิช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นะคะ The Lover คนที่เคยเป็นทางรักทางเลือกกันนะ คนที่เคยคิดว่าเป็นทางรักทางเลือกกันนะคะ คำว่าทางรักทางเลือกจะจบลงไป แล้วมันจะเป็น energy ที่แบบว่าได้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ เป็นการแบบ กลับมา ง้อขอคืนดีก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีการเลือกแล้ว แล้วก็แบบเหมือนง้อขอคืนดีอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณเนาะ ให้ใช้จิตวิญญาณนะคะ ให้สื่อกับ higher self อ่ะความฉลาด ทางจิตวิญญาณของคุณอ่ะ ให้ดูดีๆว่ามี red flag ไหมเนาะในความสัมพันธ์นี้ในการที่เขากลับมานะคะ การกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย มันบริสุทธิ์ใจจริงๆหรือเปล่า อันนี้คือให้ดูดีๆเนาะ แต่ว่าถามว่าทั้งคู่อ่ะจะได้ reunion ไหม ได้กลับมานะคะ ได้ reunion แล้วก็เป็นการกลับมาแบบ คุณก็มีสติ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเนาะหรือว่าถ้าคุณรอคำขอโทษจากเขาอยู่นะคะ เขาจะยังไม่มีคำขอโทษหลุดออกมาจากปากเขานะ แต่ถามว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกไหม คือเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกแล้วเนาะ เป็นการกลับมาเพื่อที่แบบว่าอยากจะมาเจอกัน อยากมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นไพ่ลักษณะของหกถ้วย คือการได้กลับมา ได้เหมือนได้กลับบ้านอะความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน การอยากกลับไปอะตัวเขาอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่อยากกลับมาเพื่อที่จะได้เหมือนได้อยากกลับมาในความรู้สึกเดิมๆกับคุณอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าคุณยังมีคำว่าขอโทษติดค้างกันอยู่อ่ะ คือคุณจะยังไม่ได้รับคำขอโทษคำนั้น จะยังไม่มีคำขอโทษที่หลุดออกมาจากปากเขานะคะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาพูดได้เนาะเขาจะพูดว่าอะไรนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาอยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนู เขาอยากบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีธนู โอเค <coughs> มา เอาไพ่ใบแรกก่อนนะคะ I'm starting to understand our connection เขาเข้าใจแล้วนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันคืออะไรนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้าใจว่ายังไง Finding out the true crush me นะคะ เหมือนกับว่าเขาน่ะได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วก็เข้าใจแล้วแหละ แล้วก็มองเห็นความจริงแล้ว เนี่ยมันจะมีการเปิดเผยความจริงบางอย่าง ซึ่งมีแต่คุณกับเขาที่รู้ มันคือความจริงบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าความจริงนั้นคืออะไร การพูด การแอบ การซ่อนเร้นความจริงอะไรสักอย่าง มันจะเปิดเผยอะแต่ว่าการที่เขาไปเจอสิ่งเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่า ฮ่า เหมือน มันชนมาตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I look for you everywhere แต่เขาก็ ที่ผ่านมาที่มีเจอกันอะเขานะมองหาคุณทุกที่แหละ เขาพยายามสืบเสาะค้นหาคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I hope that you can forgive me one day เห็นไหม ถ้าเขาพูดได้เขาจะบอกว่า ให้อภัยฉันเถอะ แต่ถามว่าถ้าเขากลับมาจริงๆนะคำพูดนั้นจะยังไม่หลุดออกจากปากนะ แต่ความรู้สึกอะคือรู้สึกแบบ I'm sorry อะ It was my fault but I blame you เห็นไหม ถ้าพูดได้นะ ก็จะพูดว่า คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะมันไม่ใช่เพราะคุณ แต่มันเป็นเพราะเขานะคะ มันเป็นเพราะตัวเขาเนาะ แต่เขาก็ไม่กล้าพอเนาะที่จะแบบว่าพูดมันออกมาเนาะให้คุณได้สบายใจ อาจจะเป็นเพราะเขากลัวคุณก็ได้เนาะ เพราะคุณแบบค่อนข้าง high intuition นะคะ มีความฉลาด มีความแบบรู้ทันอะรู้ทันเขาไปหมดอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า โอเค งั้นถ้าคุณแบบจะฉลาดขนาดนั้นคุณคงเข้าใจแหละ ต่อให้เขาไม่พูด คุณคงรู้แหละว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเขากลับเข้าไปอยู่ใน safe zone อะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้ก็ว่าได้นะคะ หรือว่า mid month เนาะ ถ้าใครอันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะ ก็คือแบบสำหรับคนทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ แต่ถ้ามันตรงก็ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ได้รับคำทำนายนี้เนาะ ส่วนคนที่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูคลิปอื่นเนาะ แต่ถ้าใครนะคะ อยากต้องการให้มันตรงมากๆนะคะ ก็ดูดวงส่วนตัวได้เลยเนาะ ถ้าเรามี energy ที่ดีต่อกันนะคะ เราสื่อสารติดต่อกันได้ อันเนี้ยเราก็จะเปิดไพ่แบบว่าเปิดมาออกเป็นฉากๆๆเลยเนาะ จากเท่าที่ประสบการณ์ที่ดูไพ่ให้นะคะ กับ ลูกดวงในเพจนี่แหละ หลายๆคนนะคะ คือแบบเปิดมาแค่เลาะชุดแรก 10 ใบก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ย แต่กับบางคนก็จะแบบว่าเปิดแล้วเปิดอีกก็ยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับเรื่องของการสื่อสารเนาะ พลังงานของเราอาจจะตรงกันหรือไม่ตรงกันเนาะ ก็จะบอกว่าที่จะพูดก็คือจะบอกว่าเปิดรับดูดวงนะคะ ช่วงนี้ในเป็นการดูดวงแบบพิเศษเนาะ เป็นรอบเดือนที่เป็นวันเกิดของแม่หมอนะคะ ก็เลยเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ 15 นาที 124 บาท แล้วก็ครึ่งชั่วโมง 148 บาทนะคะ ก็เอาเงินส่วนนี้นะคะ ไปร่วมทำบุญ ทำบุญตักบาตรนะคะ ใส่บาตรในตอนเช้านะคะ ทุกวันแต่ก็จะใส่บาตรนะคะ ก็นั่นแหละ ถ้าใครอยากดูนะคะ แต่ก็จะเอาเงินส่วนนี้เนาะไปทำบุญส่วนหนึ่งเนาะ ร่วมทำบุญด้วยกัน ใครอยากดูนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะให้ไลน์ ID ไป แล้วก็นัดแนะเวลากันนะคะ ก็การดูก็ดูผ่านวิดีโอคอล ไลน์คอลก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าคุณอยากเห็นหน้าไพ่หรือไม่อยากเห็นหน้าไพ่นะคะ ถ้าไม่อยากเห็นหน้าไพ่ก็ได้ยินแค่เสียงแม่หมอ แม่หมอก็จะเปิดไพ่ให้ แล้วก็เปิดเป็นพื้นดวง 10 ใบก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการถามคำถามได้ไม่จำกัดนะคะ ก็คือถามภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ <laughs> ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ ในการอัปเดต Energy รายเดือนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย